เฮ้ยยังกับฉลาม
พุ่งเลย เอาเจ้าสิลงล่างว่าจะบ่เอาคู่ตักไปล่างอ่ะ
โอ้ย
สะดุดขาตัวเองนะเพชรไปตายแล้วน่าสงสารจังเลยหนูเอ้ยแต่เล็กโตน
ทำไมวิ่งขนาดนั้นล่ะพอลล่าไม่เคยเห็นมันวิ่งเลยเนาะ มันจะเดินเชื่อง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 ช้า
อยากเล่นกับพี่ไง
เออ เขาเห็นน้ำเนี่ยแหละ
อยากเล่นด้วย จะกินยัง
That's not <laughs> จะกินถุงเท้าพ่อ That's not food. It's a sock.
กินอย่างเดียวเลย กินได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเอาลมลม
ไหวไหมนะ
เอาใส่แล้วว่าเจ้าสิลมก่อน นี่แหละ รองเท้าเนี้ยซื้อแบบเป็นเป็นกล่องเลยนะ ใส่ดำนาใส่ทำนา
ใช่ดีมากนะเนี่ย
ใส่ลงน้ำ แต่มันกันหงกันหอยกันอะไรไม่ได้หรอกนะแต่ว่ามันก็ยัง มันยังหุ้มเท้าเราไงอย่างน้อยก็ยังมีเกราะบางๆ
ไอ้นี่เหมือนโรคจิตอ่อนๆนะเนี่ย จริงมันเตี้ยจริงๆนะเนี่ย ขาแค่นั้น
ขาข้างหน้าแค่นี้ เนี่ย ว่าแล้ววานเป็นยังเขาจะบ่เก็บขยะใส่รถไปพร้อมใส่รถก็ขี่ม้าอยู่ซั่น
พอลล่า พอลล่าข้าม
ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบมันเบรกอะ มันพอพอเอาไปไปเล่นกับพ่อเธอหุ่นไป
อย่าสาดฉันฉันจะมาหาแม่ อย่าสาดฉันฉันจะมาหาแม่
มันลอยน้ำนะขามันเด็ดน่ารักมากเลยอ่ะ
<laughs> ไปขึ้น
อย่างเงี้ย
<laughs>
ขา เหมือนมากเลย
You poor ugly dog.
นี่ ถ้าห้ามเราเรียกน้องเย็นนะ ห้ามพ่อให้ได้ก่อน ทำเหมือนมากเลยอ่ะ
พุ่งเป็นฉลาม
How was he?
ฮึบเฮ้ยเฮ้ยลึก
วุบ ตายหาลึก
ลึก กูไม่ไปเว้ย
มึงอย่าเข้าไป มันลึกอีห่า <laughs> กูบอกมึงว่ายังไง มันลึก นี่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 
เราดู <laughs> ตีโค้ง อิง นางงามจักรวาล
ไม่ยอม
ยูนิเวิลส์อิงอิง
I don't care. Just want food.
เออ เออ
Not him yet.
เอ้ยนี่มันบ้าเล่นจริงนะ
จริงค่ะ ไอ้นี่ไงเล่นน้ำ พอล่าพอเล่าเซ็งมึงละ
She think about it.
อยากจะลงแต่ไม่กล้า นี่สแก อันนี้ไม่มีทางอ่ะช้างก็ไม่กลัว เอา
โอ้โหเดี๋ยวก็ล้ม แป้ตะกี้ปะ
In the car.
เฮ้ย
อย่านะเว้ยไอ้อ้วน
เดี๋ยว
อุ้ยอีเตี้ย
ว่านะ เดี๋ยวนะ จะลืมว่าอีเนี่ยอยู่ในน้ำมันก็ขี้ได้นะ
เออ
เห็นนิ่งๆอ่ะ
You get wet?
ไม่ได้ว่าจริง เฮ้ยดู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  อิงเอาอิงไปไหน
Hey.
เอาอิงฆ่าตัวตายอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยป๋า go to get him หน่อย go to get her
What? She has to learn.
go get she short leg
Huh?
she short leg
So she, so she.
เอาดมทำไม
เฮ้ยมันจะกัดนะเนี่ยเดี๋ยวโตขึ้นไปน่ะตู้นะเนี่ยไอเนี่ยไอ
อิงมาเร็วเร็วเร็วอิง
พอลล่าเนี่ย
Hey.
อิง อิงลงนะแต่อิงไม่มาหาคนเนาะ
Aussie.
มันสนุกจริงๆนะ เนี่ย โอ้ยมีความสนุกสนาน
อืม
มีความสุขอ่ะอุ้ยเบรกลากล้อมากัน
These, these two do this at home all the time.
ยิงมาเร็วๆ ยิงนี่แต่คือจะลงลงเองต้องเรียกงูไง เนาะ
Look at that pink nut.
Ready? You do backflip?
แบ็คแบ็คไม่ได้เลยบิ๊กบัม เฮ้ย มันรถพี่เขาเลยเนาะ
รถอะไร
นั่นน่ะฟอร์จูเนอร์สีขาวอะ
อืม มาเร็วๆสองสาว
That look, that look, I can swim. Look, I can swim.
เฮ้ ย
Lovely.
เอ้ย
เอ้
เอ้ย
ย คือแบบกะจะกระโดดเต็มที่แต่หนักตูด โอ้ยกระเจ้าของก็เปียกเบิดสลากระเจ็ดแล้วนั่น